สบ,บายดีท้าผระสมเนาะคณะที่อาวกุ่นกับเลียงงานพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละแล,ะละนังจอมผู้ที่กำลังเติบโตเป็นสาวเพิ่นกอบุไปซ้ายพี่น้องคนก็เอาฟืนเอาลัวเอาฟืนนี่ปกาถ้าเป็นบนทำมาหากินเขาได้นี่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยเท่เก่งจังเลยเอาฟืนนะั่นลูก โอ้นี่โอ้พนมีท่งดีดักขักแน่ได้พี่น้องเลยนั่นโอ้นั่น,นจะเอาฟืนขึ้นมากรองไว้พี่น้องเลยเนาะแหนอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปดิพี่น้องเลย นี่่าจันสักจึกเพิ่นกาห่วงกินทานนำพอเท่าจันนึ่งเส้นกีบพี่น้องเอ้เนาะ,นะมีหลายๆทานที่ห่วงกินทานน้ำกันบ้าน,นึงกับแป้นมัดได้นี่นะเนาะพอเราลูกเนาะเน,นี่ยคำนอยทางมืดแล้วพี่น้องเอ้ก็เข้าอีกนะต่างทันบัฒน,น,น์เป็นฝืนนาลูกนี่นี่เออ Hoa ừ, chắc alo ở phun là đê lục lại. Ô ừ. ừ, nhào ngàm đi nọ. Đời mới lại gậy. Nè bác ăn nhật bún đi. Tăng cướt rồi. Cướp hụt vô thằng lăng hụt hết, vượt ba bọc nhau. เออเลย <c oughs> อ้ <c oughs> เดล่ลยวหล่าพูน่ะอันยากเดียวไงย,ย,ยากเดียว<อ>พ่น้องผู้อมเช็ดมันจอดไปทั้งเลยยากเดียวแปลว่าเป็นพวกเสืฤฤอผลิตยาเนรอะน่าก็ตัวสางบันฟืนแล้วสอนอยฮันนี่

มื่อนึ่งก็มาแล้วติ๊กนะแล<ม>้วลูกบอกปีนี่กินแบบ่ะนี่กินปรยิยบจุ่มกึง่งจมกึ่งปริยบจุ่มกึง <c oughs> มก่งเออลูกลูกก็เห็นบอลอันพอเท้าจันฟังอันคลองดีปะไ<อ>ม่เห็นนะตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นอีพ่อเขาไปห้าพูดลูกทำอี๋ถอะนะ ตอนนั้นเห็นอยู่อันมีเต้าเด้อก็เนาะเต้ายงอันจับอันผาหั่นน่ะแล้วคืนั้นลูกบ่เห็นอันเราฟังไว้ดิเเอ๊ะเราไว้ซะบ่เราอยู่นําลิ้นว่าน่ะเอาตนั้นดิลูกออันนั้นส้มน่ส้มส้มบ่ลูกเอิ้นส้มหยังนี่ากึมทาลบ่แม่นนี่กมทาลนลูกนี่กมทาล นั่นโอ้นี่ตุรมจะแม่นบ่เด้เพิ่นเก็บแล้วดิพี่น้องเก็บใส่ทงอือนี่ยอล้วยันไม่เฮือนมลุมียเออซะลวันเฮือน เออถ้าให้พ่อจับสวยบ่บ่จับสวยลูกสิงค้าบ่ปั้มพื้นนี่ลายอือแมันลุ่มกวนี้มเทิงีลายเนาะอือกกอันกกใหม่ที่วอจงวนีลูกบ่ต้องปัมเด้อลูกเด้อเอาไว้ให้มันเป็นห่มคั่นเฮาฟัดเอามแล้วมันฮ้อนอือ เนี่ยโฮเปียกทำงานละเด้พี่น้องไงน่ะน่ะโอ้ขกัขกขกักขักที่จันใต้กับบุปผิตใยญาติเราลูกหนะมันพูดอะไรกับใต้มันเอาลูกหนะ ไลยคนกันมาเบิ่งน้าอุดอบอุ่นแด้พี่น้องเววอ้ยอ,อ,อบอ,อุ่นแถวแถวบุรกเอ้ยอย่าบุรุษที่ด้บอก Ui ừ. ừ. cho nè ไ,ได้ฟืนได้ส้มไปกินแล้วสาวจอมเราหันสิไปไว้แบบใดเนาะไปื่อนน้ำลูกสาวกันเด้โอโอ,โอ้เอาไว้นนี่นลเลยบอก แน่นอืมกระฟื้นกระเป็นล้วเด้พี่น้องบาลูหลกอย่าแล้วเลีเล้ยวอกอีพ่อดูโอ้อันนี้ลูกเอาผู้เดียวเนอะเดียวโอ้เก่งจังเลยหนอแม่ผู้เท่าเลาได้ดอกผู้เท่า อันสบ้นอาว้กิ๋นมันบ่อ,องนันเรียบร้อยพี่น้องเลยอ่าโอ้เขาบนนอนเพลินพานมานอนเฮือนเสาติกพี่น้องเลยสำคัญบัดเสาติกมาหนิเช่นอะไรนอนต้องได้ออกลมก็จะออกไปนอนพุ่นแหละ อ่าลงขจรไปนอนเฮือนขอจรเพราะว่านี่คำามาอบอุ่นทางพเทาจันอ่าเนี่ยพเทาจัน,กกนเร์พนกกเสียอยู่นี่เด้เนาะตอนนี้ก็ถือว่าไปอยู่ที่อาลงเย็นแล้วพี่น้องเอ้เนาะในทางนี้การมีทางพอ่อแม่ชาวบ้านแล้วก็อำนาจก็จะตั้งบ้านเพกก่นกามาอ่าบุคาดเด็กพี่น้องเนาะมาประจำเนี่ยท่านกัมเบนทำอื่นคณะเมืองพนกาสิลงมาเนี่ยพี่น้อง,ง,งเงอ้อ่า มันกินไม่ได้หรกโอ้กินนั่นๆเลยอืมสมเออโอ้เมทามีพันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยเมทามีอ๋อน้องนกประศักดิ์เฮ้เ เราสัตว์เขาเป็นเพื่อนคอที่นี่นี่นะนายต้องตามจอมนะบลุลเลยฮะมาด้วยเบื้งแบกยินลุกพาดเลยน้องขึ้นไปเบึงแบกเชิงก่อนพี่น้องเนาะพอมีทางแคกบ้านแคกเมืองเขาก็ได้มาเบึงมาแย่งได้พี่น้องไอ้เนาะเราจะเด้หลังอาหารการกินเนาะ ่ะถือว่าเนาะน,นั้นแล้วพีนีอนอนอ้ออาตจบคลิปกนเพียงซํานี้่อนว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้บ่บ่นํขอขอาก็ก็ว่าสบายด